ครับ สวัสดีครับ ผมคำสาสืบวงศ์บ้านหนองหัวช้างอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับ ในเรื่องทำนานะครับ มันจะมีปัญหาก็คือหญ้าครับ หญ้าใบกว้างหญ้าใบแคบหรือว่าเฮาหว่านเข้าไปแล้ว มันจะมีหญ้าครับ เรื่องหญ้าเฮาบ่ต้องตกใจครับ เพราะว่าเฮายังมีสินค้าดีที่จะช่วยเหลือของท่าน พี่น้องของเฮาอยู่ คือผมเองแต่ก่อนผมใช้เฮ็ดนาผมเฮ็ดนา มันก็จะ บ่มีแต่หญ้าครับ เพราะว่าชาวนาเฮาเฮ็ดนาเฮาก็ต้องการข้าวนะครับ ถ้าเฮามีหญ้าแล้วมันก็จะข้าวเฮาจะบ่ได้หลายครับข้าวเฮาก็จะบ่ได้มิฉะนั้นผมก็เลยมารู้จักกับ บริษัทของยูนิไลครับ ของบริษัทยูนิไลผมก็เลยได้สินค้ามากำจัดพวกหญ้านะครับ หญ้าตระกูลใบแคบ หรือว่าใบกว้างมันก็ขี้ก้นแดงพวกปอดเอียน หรือว่าหญ้ากระดูกแดงหญ้าปากควายเฮานี่ล่ะครับ แต่ว่าอายุที่เฮาสิมาใช้ให้มันได้ผลเนี่ยนั่นก็คือ อย่าให้เกินครับ 11บ่ให้เกิน 15 มื้อหญ้าน้อย เพราะว่าสินค้าเฮามันจะเก่งคือหญ้าน้อยนะครับ ฉีดพ่นเข้าไปแล้วประมาณ6มื้อหรือ7มื้อมันก็จะเริ่มเหลืองหญ้าเฮาก็จะตาย มันจะเหลือแต่ต้นเขาลักษณะนี้นะครับเฮาจะได้ข้าวหลาย เพราะว่าถ้าบ่มีหญ้า มันข้าวเฮามันก็ จะเจริญเติบโตได้ดีรากมันจะออกได้ดี เพราะว่าหญ้านี่มัน รากหญ้านี่มันหลายกว่ารากข้าวเฮานะครับตัวนี้ สุดคุ้มค่านี่มันจะมีพีโพนา70กับเศษเจอครับยา2ตัว ได้2ถังใหญ่ครับชุดนี้ฉีดพ่นบ่ให้เกิน4ไร่นะครับ อยากให้ตายดีแล้วก็อีกในกรณีที่ว่า ให้ดินซุ่ม ถ้ามีน้ำลักษณะนี้มันจะฉีดบ่ตาย ให้มันดินซุ่มนะเฮาฉีดนะครับ ตัวนี้หญ้าก็จะตายดีนะครับ คือหญ้าจะเริ่มตายภายใน4ถึง5มื้อมันจะเริ่มเหลืองไปเรื่อยๆนะครับหากว่าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ผมคำสาสืบวงศ์ บ้านหนองหัวช้างอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับ หมายเลขโทรก็0879610521กะหากว่าอยากสอบถามทางแอปนะครับ ย้ำอีกเทื่อนึงคือในโทรศัพท์เราจะมีแอปมุมหมอพืชนะครับ เปิดเบิ่งได้นะครับ ผู้ใดอยากรู้ว่าอยู่ในแอปมุมหมอพืชเราจะบอก เรื่องรายละเอียดสินค้าของเราทุกๆตัวบ่ว่าโรคพริกโรคเขือโรคหยัง อยากให้หมากดก หรือว่าอยากมันเป็นโรคหยังมันเป็นแมลงโรคพวกเพลี้ยพวกไรนะครับก็มีเบิดอยู่ในหันครับอยู่ในแอปมุมหมอพืชครับ สวัสดีครับ